ครับ คือผมน่ะ ไม่ได้รู้ความลับ แหมแบบของพระองค์ทีอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเตรียมมาที่ไอ้ข้างบนนะเวลามันส่องดูนะ เวลามันส่องดูอย่าเอานครบาลมาจับนะ เชื่อไหมครับ เสียงที่อยู่ในหัวผมเนี่ยเวลาวิ่งนะ มันจะวิ่งเป็นโปรแกรมวิ่งในหัวแต่ถ้าผมปรับจิตเป็นตัวไฟฟ้าผมจะดึงเสียงออกมาแล้วอยู่ที่ฝ่ามือผมเสียงในหัวเสียงตามตัวจะไม่มี คล้ายเป็นเสียงโปรแกรมพระองค์หญิงเสียงยิ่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 งออกจากตัวปุ๊บบอกว่าออกจากตัวดังในอากาศแล้วว่าไม่ใช่พ่อกูคนเดียวแน่ๆ ที่ทำมันเป็นเสียงโปรแกรมยิ่งแล้วเข้าในตัวคนแอบฟังอยู่ในตัวยิ่ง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 โอ้ตามหาครับ ตามหาให้พ่อครับเป็นห่วงพ่อนะพ่ออายุเยอะแล้วนะครับ โอ้แบบท่านพ่อมีอะไรไม่เคยบอกลูกพอเวลามีเรื่องมีปัญหา ให้ลูกช่วยหาอะไรอย่างนี้นะเนี่ยคำที่หาก็มาจากไอ้ตัวนี้แหละ อันนี้คือเป็นเสียงครับผมพูดตามเสียงที่เออพระธิดาเราต้องพูดเพราะๆนะครับเพราะว่าเออผมพูดตามเสียงนะครับพอดีว่าผมไม่ได้รับยาจิตเวชกินหรือเปล่าไม่รู้นะ เออเสียงพระธิดาท่านพ่อมีอะไรไม่เคยบอกลูกพอเวลามีเรื่องมีปัญหาก็บอกให้ลูกช่วยหาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้แบบ ปกป้องพ่อครับนะเป็นเสียงนะฮะเสียงพระองค์หญิงท่านโอ้ปกป้องพ่ออย่างเงี้ยปกป้องพ่อส่วนพระองค์พาก็คำที่หาก็มาจากไอ้ตัวนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนการปั่นหาคำใช่ไหมครับเหมือนการปั่นหาคำนั้นคำนี้ใส่ไปใส่มาแล้วก็แบ่งสวยกันถูกไหมครับจนต่อมามีการพูดว่า เอ่อ <coughs> ผมผมได้ยินเสียงในหลวงครับว่านั่นตัวแยกนั่นตัวแยกของพระองค์ทีนี่ นั่นตัวแยกลูกกูนี่ที่ให้เอาออกไปหาบางอย่าง เห็นมันเข้ามาในเขตก็เลยอยากรู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็เลยให้ตัวเนี่ยลงไปและให้คนนั้นคอยรายงานมา เห็นมันเข้ามาในเขตนี้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเห็นชิปฝังโปรแกรมตามตัวมัน ก็เลยอยากรู้เอ๊ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยให้ตัวนั้นลงไปหาอะไรบางอย่างว่ามันเกิดข้อมูลอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ว่าอันนั้นตัวของลูกกูนี่เสียงในหลวงว่าเป็นตัวแยกของพระองค์ทีที่กำลังหาอะไรบางอย่างหนึ่ง แล้วก็หาว่าผมนั้นรู้ ความลับ ต่างๆมีการแบ่งส่วยกันแต่ละเขตควบคุมการมีเพศสัมพันธ์การสร้างตัวหาผัวหาเมียจับคู่หาผัวหาเมีย ถ้าขอบเตียงนะแบ่งส่วยให้พรรคพวกหาแนวร่วมเข้ากลุ่มโยกย้ายตำรวจออกนอกพื้นที่เอาคนของตัวเองนั่นเข้าสร้างโปรแกรมปมอารมณ์หาความผิดแบ่งส่วยแต่ละเขตใครอยากได้ผัวได้เมียจัดจ้างได้เลย เหมือนหน่วยแต่ละหน่วยเรียกใช้งานกันเหมือนผมไปถามหน่วยงานทางกองทัพสื่อสารเขาเรียกใช้งานกันนะพอเรียกใช้งานเสร็จผมปรับตัวเป็นตัวไฟฟ้าผมฟัง เอ๊เรียกถามกันนี่โกหกกันนะเนี่ยเหมือนไอ้พวกขายยาเลย